สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ช่องซูโม่ชอบเล่นเกม <laughs> เกมนี้ก็อย่างที่บอกนะว่าเป็นเกมใหม่ อันนี้เล่นมาวันที่ 2 แล้วก็มี ความรู้มากขึ้นนะ พอจะเริ่มแบบแนะนำได้แล้วว่าเกมนี้มันเล่นยังไงนะ อย่างที่เห็นว่าเกมนี้มันเป็นเกมแนววางแผนการรบนะ ก็คือเราเรียกพวกลูกน้องออกมาสู้กับศัตรู ไอ้ศัตรูก็เป็นคนนะในแต่ละด่าน โดยที่เราสามารถที่จะ กาชาเพื่อเอาตัวละครออกมาเพิ่มได้นะนี่ เราก็กาชาเพื่อเอาตัวละครเก่งๆออกมาสู้ ตรงนี้ โดยที่พอเรากาชามาเสร็จใช่ไหมตัวละครเนี่ยก็จะได้มาแบบอะไรก็แบบได้ซ้ำๆบ้างอะไรบ้างเนี่ยเราก็อัพ เขาจะอัพได้สูงสุดที่5ดาวนะตรงโปรโมทเนี่ยอันนี้พออัพได้จนครบ5ดาวเนี่ยมันก็จะขึ้นว่า max star level reach ก็คือเป็นระดับดาวที่สูงที่สุดแล้ว พอสุดแล้วเนี่ยถามว่ายังไงพอได้ซ้ำอีกมันก็จะกลายเป็นพวก รูปโล่หรือรูปอะไรตาม ลักษณะสัญลักษณ์ symbol ของมันนะ ได้มาเสร็จเราก็เอาไปไว้อัพตัวอื่นได้อะไรประมาณอย่างนี้แล้วก็ level up ได้นะ level up เนี่ยเขาใช้ขวดยากับเงินนิดหน่อย มันจะคล้ายๆเกมกะปิปลาร้าตรงที่ว่าพอเราอะ อัพไปเสร็จใช่ไหมแล้วถ้าเราไม่เล่นตัวนี้เราก็กดถอยมาได้เลยถอยได้คืน 100% นะไม่ต้องกังวลในส่วนของการอัพว่าแบบเอ้ยอัพผิดอัพถูกต้อง อะไรยังไงไม่ต้องกังวล แล้วเราก็มาmanage active demon ตรงเนี้ยทางขวาบนตรงนี้นะอันนี้ คืออะไรคือการจัดปาร์ตี้ที่จะไปสู้1ปาร์ตี้เนี่ยอ่านมาแล้วก็คือต้องมีอย่างน้อย อย่างละ4นะคือโล่4ดาบ4แล้วก็ support 4แต่จะมากกว่านี้ก็ได้นะมันไม่ได้ห้ามโดยที่เรากดเข้าไปตรงนี้ทางขวาบนตรงนี้ปุ๊บ เสร็จแล้วมันก็จะถามว่าจะเอาตัวไหนไปบ้าง มันจะเลือกตรง star level ไว้ให้หรืออะไรอย่างเงี้ยพวกนี้มันดูยากนะให้เลือกเป็น role ดีกว่า role ก็คือแบ่งตามหน้าที่นะเขาจะเอา หน้าที่ที่แบบว่าเป็นโล่เหมือนกันเนี่ยมาเรียงเรียงเรียงกันให้เงี้ยมันจะดูง่าย ซึ่ง ก็แนะนำว่าให้เอาแต่ละตัวไปลองเล่นดูนะว่ามันถูกใจไหมแบบ ทักษะเขาดีไหมอะไรอย่างเงี้ยเสร็จแล้วพอเราถูกใจเสร็จเราก็ กดเช่นว่าอ่ะอยากได้ตัวเนี้ยเข้ามาในปาร์ตี้เราก็กด use เขาก็จะเข้ามาอยู่ในปาร์ตี้อย่างเงี้ยมันก็จะบอกว่าตอนนี้เรามีตัวป้องกันเป็น5ตัวแล้วนะ แต่ว่าเราเอาไปได้ขั้นต่ำที่4ตัวก็คือ เราจะเอาตัวอื่นออกก็ได้ หรือว่า เอาไป5ตัวก็ได้นะมันก็ไม่ได้ว่าอะไรแต่ตอนที่มันลงสนามสู้จริงๆมันไม่ได้แบบเรียกได้10-20ตัวอะไรขนาดนั้นนะมันจะเรียกได้ประมาณ6ตัวแล้วมันก็จะไม่ให้เรียกเพิ่มแล้วมันก็จะให้ตัวซ้ำเพื่อเพิ่มเลเวลระหว่างสู้ เพราะงั้น การจัดปาร์ตี้ไปเนี่ยก็น่าจะจัดไว้ที่ขั้นต่ำที่สุดก็คืออย่างละ4 4 4เพื่อให้มันมีโอกาสออกตัวที่เราต้องการเล่นนะ ให้มากที่สุด โดยที่ตอนนี้ก็จะเป็นปาร์ตี้ประมาณนี้เดี๋ยวกด complete ไปให้ดูก่อน แต่ละตัวต้องมานั่งอ่าน skill นิดนึงนะว่ามันเป็นยังไงอย่างเช่นว่าตัวนี้ skill ของเขานี่ พอใช้ skill ปุ๊บเขาจะได้โล่ก็คือ grant itself a shield grant ก็คือได้รับนะ shield ได้รับโล่ equal to 25%ก็คือได้รับโล่ 25%ของ max HP เป็นเวลา 3 วิ อันนี้ก็เป็นตัวแบบเล่นง่ายๆนะ ใช้ไปก่อน แล้วสมมุติว่าเราอัพไปใช่ไหมอ่ะเราอัพมาเป็นเลเวล7ละ สมมติงี้ ปิ้ง อ่ะ แล้วเราไม่พอใจนะ กด re ได้เลย นี่ไง reset ปืด มันคืนของหมดเลยนะ มันก็ไม่ต้องกังวลไงว่าเราจะอัพผิดอัพถูก ก็อัพไปก่อน สำหรับเกมนี้เนี่ย การอัพนะ ก็ไม่แนะนำให้อัพตัวเดียว เพราะว่าตอน เริ่มเนี่ยมันสุ่มมาให้ 2 ตัว ซึ่งมันอาจจะดีบ้างหรือไม่ดีบ้างก็ได้ เพราะงั้น เราต้องอัพกระจายกระจายหน่อยนะ เพราะงั้นปาร์ตี้ตัวนี้ก็จะเป็นนักรบกระดูกถือโล่เนี่ยนะ2ตัวตัวนี้เอาไป เพราะว่ามันง่ายๆ แล้วได้มา 5 ดาวแล้วก็ใช้ไปก่อน อันนี้Shield Blade นะ ตัวนี้เวลาเขาใช้ skill เนี่ย Swing a Frost Imbue Sword เขาจะฟันดาบที่เป็นน้ำแข็ง ซึ่งสร้าง damage แล้วจะทำให้ศัตรูเนี่ยมีโอกาสที่จะ stun มันจะแข็งนะ ก็ไม่เลวนะ แล้วตัวนี้เลือดเยอะประมาณหนึ่งก็เลยเอาไปด้วยนะ ส่วน Snow Troll เนี่ย ตัวนี้คือเขาจะ เวลายิง skill เนี่ย เขาจะสร้างลูกบอล เป็นลูกบอลหิมะ กลิ้งไปใส่ศัตรูนะศัตรูมันจะโดนแบบหมุนไปตามลูกหิมะด้วยแล้วแบบมันก็จะไล่ศัตรูได้นะ แต่ถ้าบอสโดนมันจะแค่แบบ stun นิดหนึ่งมันจะไม่ได้แบบกระเด็นไปนะ อ่ะเสร็จแล้วตัวนี้ก็คือ เป็นตัวโจมตีที่แบบระดับสีทองนะ สีทองเนี่ยน่าจะเก่งที่สุดเท่าที่มันมีตอนนี้ก็เลยใส่ไปด้วย เขาก็เก่งจริงๆนะ ถ้าไม้ตายของเขา skill เนี่ยก็คือ become bigger and stronger for 6 seconds ก็คือแปลงร่างให้ตัวใหญ่แล้วเขาจะโดนตีเบาลงแล้วก็ตีแรงขึ้นด้วย ตัวนี้ก็ค่อนข้างจะเก่งเลยทีเดียวนะ ก็เอาไปใช้ก่อน Mullet King กาชาได้มา อันนี้ก็ใช้ไปก่อนนะ เพราะว่าเขาหาง่ายแล้วก็เนี่ยดาวเต็มแล้วเห็นไหมMob Squad ตัวนี้ Basic Attack เนี่ย เวลาเขาใช้ skill เขาจะมีโอกาส have a 25% chance to strike enemy weak spot ก็คือโจมตีแล้วอาจจะแรงขึ้น Lava Golem ตัวนี้เนี่ย Unleash Innate Heat ก็คือปล่อยคลื่นออร่าออกมา deal 40% damage ใส่ศัตรูทุกๆ 1 วินาที ก็คือระหว่างที่เขายืนทุบกับศัตรูเนี่ยเขาจะมีออร่าเผาศัตรูเวลานั่น ก็ไม่เลวนะ ตัวนี้ก็เลยใส่ไปก่อนให้มันแบบ คือเราต้องกระจายกระจายความเสี่ยงอะเพราะว่าเราไม่สามารถจะไปควบคุมปาร์ตี้ตอนเริ่มได้ขนาดนั้น อันนี้ Lightning Giant นะอาจจะเคยเห็นแล้ว ก็เขามีท่ายิงเนี่ยเขายิงสายฟ้าลงมา Rain down lightning at random on random enemy three times นะ ยิงใส่ศัตรู3ตัว deal 30 damage แล้วมันเป็นวงๆด้วยนะ คือค่อนข้างจะดีเลยตัวนี้เป็นระดับสีเหลืองเหมือนกัน ก็เอาไปด้วยนะ บูมมี่ตัวนี้ก็เป็นตัวโจมตีระยะไกลนะ Lob a bomb deal 200 damage ยิงลูกระเบิดไประเบิดใส่ศัตรูที่อยู่ในรัศมีความแรง 200%นะ ตัวนี้เป็น support แล้วตัวนี้เป็นระยะไกลเขายิงขวดไป heal เพื่อนได้ หรือ ยิงไปโจมตีศัตรูได้ด้วยนะ ก็เลยเอาไปค่อนข้างจะดีเหมือนกันมันต้องมีเติมเลือดมีอะไรนะ ตัวนี้เก่ง ตัวนี้เก่งมากนะ Solar Sage เขาจะยิงเป็นวงลงไปที่พื้น ซึ่งมันวงเนี่ยมันอยู่ที่ 4 วินาที มันจะ deal damage ใส่ศัตรูได้ด้วย แล้วก็ heal ally ได้ด้วย คือเก่งอะ่ะ คือมัน ในขณะที่ศัตรูมันนัวๆ แล้วตัวนี้ยิงโป้งลงไป มันก็จะทั้ง heal ทั้ง deal damage ใส่ศัตรูได้อู้เก่ง ตัวนี้น่าอัพมากๆ ถ้ามันออกนะ Snow Queen ตัวนี้จะยิงเป็นลูกกระสุนจิ้วออกไปแล้วมันจะหมุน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 เป็นน้ำแข็ง มี stun ศัตรูนิดหน่อย Thorn Witch ตัวนี้คือมันจะยิงเป็นหนามขึ้นมา2ทีปึ๊บปึ๊บใส่ศัตรูทำให้ศัตรูมันกระเด้งลอยขึ้น มันก็จะเสียจังหวะ น่าจะครบแล้วก็จะเป็นปาร์ตี้ทรงประมาณอย่างนี้นะ ถ้ามันมีจุดแดงๆเนี่ยมันหมายความว่าเรายังเหลือเวลให้พออัพได้ก็อัพไปนะ อัพแบบกระจายความเสี่ยงอย่าไปอัพตัวเดียว เพราะว่าเดี๋ยวแบบ เกิดมันไม่ออกขึ้นมา งานกร่อยเลยนะ เนี่ยเราก็อัพไปอัพแบบกระจายความเสี่ยง ตัวด้านหน้าเนี่ยควรจะอัพให้เยอะหน่อยเพราะว่าตัวด้านหน้าเนี่ยค่อนข้างจะสำคัญนะ คือถ้าตอนระหว่างสู้อะถ้าแถวหน้าแตกอะคือแพ้เลยนะ มันวิ่งเข้าถึงตัวหลังนี่ก็คือแพ้ประมาณ 90% อ่ะ เสร็จแล้วเนี่ยคือในแต่ละวันเราก็จะได้เพชรมานิดๆหน่อยๆนะเพชรเกมนี้ไม่ได้ให้เยอะมาก เราควรมาซื้ออะไรตรงนี้ Daily Shop นะ อัปเกรด potion นี่ อัปเกรด potion นี่ต้องซื้อนะ คือมีเงินเท่าไหร่ซื้อให้หมดเลยนะ เพราะว่าอันเนี้ย มันคือขวด ยาที่เอาไว้อัปเกรดตัวละครเมื่อกี้ซื้อให้หมด มันหายากมันได้น้อยให้ซื้อให้หมดเลย เราจะได้มีไปอัพตัวละครแล้วก็Recruit อันเนี้ยใช้เพชรนิดหน่อย ค่อนข้างจะดีก็ให้ซื้อมา ส่วน 2 อันนี้เนี่ยDestiny Token กับ Card Fragment นี่ต้องเปิดให้ดูก่อนมันคืออะไรจะได้รู้ว่าควรซื้อไหมนะ มันจะอยู่ในส่วนของอัปเกรดทางขวานี้ อัปเกรดของเราเนี่ยจะมีอัปเกรดตามเลเวลของตัวละคร ผู้เล่นนะ ก็คือเลเวล8อันนี้ใช่ไหม มันก็จะเปิดได้ตรงนี้แล้วก็มาคอยอัพอัพอัพมันจะได้แบบได้ buff ลด damage ได้เพิ่มเลือดได้โจมตีได้อะไรก็ว่าไปใช่ไหม ส่วน Destiny Card เนี่ยมันจะเป็นอย่างนี้ คือ พอเราเปิดปุ๊บ เราจะได้ไพ่มาซ้ำๆอ่ะเดี๋ยวเปิดให้ดูนะ ตรงนี้พอดีมีเป็นอันเนี้ย พอเปิดปุ๊บนี่เห็นไหมเราก็ได้อันนี้มา เปิดอีก ปุ๊บ เราต้องสะสม พอเราสะสมไปเนี่ยจนกระทั่งมันครบ 10 เราจะมากดอัปเกรดเขาได้ เราก็จะได้แบบบวก HP บวกอะไรก็ว่าไปนะ อันนี้มันจะคล้ายๆพรสวรรค์แต่ว่ามันเป็นไพ่มาให้เราเก็บ แต่ว่าอันนี้คือพรสวรรค์เลยแบบอีกเกมหนึ่ง พอเราเล่นไปสักพักเนี่ยเราก็จะได้ Tactic Level ซึ่งยังไม่แน่ใจว่า Tactical Level เนี่ยมาจากอะไรนะ แต่ว่ามันก็ให้มาเรื่อยๆอาจจะมาจากเลเวลตัวละครมั้งอันนี้เดา เราก็ต้องเอาเงินมาใช้ตรงนี้นะ Tactic Point 5เราก็กดได้5ครั้งไงครั้งละ 4,500 นะแพงมากเลยเงินใกล้หมดแล้วกดให้ดู ปึ๊ด นี่คุณก็จะได้อัปเกรดบวก Attack เข้าไปนะบวกอีกนิดหนึ่ง อันนี้ยังไงก็ต้องอัพให้ได้นะเพราะว่ามันทำให้เราเก่ง อัพไปก่อนอย่าเพิ่งไปซีเรียสว่าเอ้ยเงินมันจะไม่พออัพไปก่อนอันนี้ได้สำหรับทุกตัวละครแน่นอน เท่านี้แหละเงินก็หมดไปนะแล้วก็ tactical point ก็หมดไปเช่นกัน พอเราเข้าใจแล้วว่ามันได้มาเอาไว้ทำอะไรคราวนี้ก็มาตัดสินใจเองเลยนะว่า ควรจะซื้อมันหรือเปล่านะ แล้วก็ Daily Shop เนี่ยอันนี้เรา refresh ได้เราก็ refresh ไปนะ ก็โฆษณาเนี่ยเราก็ refresh ไปแล้วก็ถ้าเจอขวดหรืออะไรก็เหมามาให้หมดนะมีเงินเท่าไหร่เหมามาให้หมดเพราะว่าขวดเนี่ยมันต้องใช้จริงๆนะ คราวนี้เราก็มา recruit เพิ่มนี่ recruit ให้ดู ตัวละครปุ๊บ เรียบร้อย ก็ไม่ซ้ำนะ แต่อัพไม่ได้มั้งเพราะว่ามันยังไม่ครบนะ เมื่อกี้ได้ตัวไหน จำไม่ได้ <laughs> อยู่แถวนี้แหละไม่เป็นไรหรอกอะโอเคเอาเป็นว่าก็เป็นประมาณอย่างนี้นะ เสร็จแล้วเนี่ยมันก็จะมีกิจกรรมอะไรก็รับให้หมดนะ dungeon ตอนนี้เนี่ยจะมี dungeon ที่แบบว่าไป หนึ่งก็คือเอาเงินมันเล่นได้วันละ2ครั้งแล้วก็กดด้วย ไอ้เพชรหรืออะไรเงี้ยเข้าได้อีกรอบหนึ่ง ถ้าแพ้เนี่ยมันไม่คิดตั๋วนะมันถอยหลังได้เราก็ไปกดกวาดล้างเอา แล้วก็Destiny Token ก็คืออันที่เป็นไพ่ไอ้เจ้าอันเนี้ยนะที่เป็นแบบว่าต้องสะสมอันนี้ เสร็จแล้วก็อัปเกรด potion อันเนี้ยก็สำคัญนะอันเนี้ยก็ต้องพยายามเอาทุกวันเพราะว่ามันเอาไว้อัปเกรดตัวละครเราได้ไงล่ะ ส่วนอันนี้เป็น rune มันเพิ่งเปิดมา rune Heaven Dungeon อันนี้เป็น rune ตัวละครของเราเนี่ยแต่ละตัวเขาจะมี rune นะกดให้ดูอย่างเช่นว่าตัวเนี้ยมันก็จะมี rune อยู่ทางขวาตรงนี้หลังจากที่เขาเปิดขึ้นมา แล้วก็ใส่ rune ให้เขาได้นะมันจะมี auto equip กับ merge หรืออะไร merge ก็คือผสม auto equip ก็คือใส่อัตโนมัติ ส่วนตรงกลางเนี่ยยังไม่แน่ใจว่ามันบวกกันแล้วคืออะไรมันอาจจะเปิดมาให้ในทีหลัง แต่ว่าเบื้องต้นเนี่ยก็คือเราก็อ่านเอาอย่างเช่นว่าอันเนี้ย cooldown rune defense type ก็ทำให้ ได้ cooldown อีกนิดนึงอันนี้คืออะไรอันนี้คือ heal 1% ของ HP ทุกๆ5วิก็อะไรอย่างเงี้ยก็ใส่ไปนะมันยังมีไม่เยอะ ก็ใส่ไปก่อนเท่าที่พึงมี โอเคเนาะ ก็ประมาณนี้สำหรับวิธีการ ที่ได้มาในเมื่อวานนะ ที่เหลือเดี๋ยวมันคงทยอยเปิดให้ตามเลเวล แล้วก็อย่าลืมขยันมาเล่นอันนี้ด้วย 3 Star Challenge นะ ซึ่งก็ค่อนข้างจะยากนะ มันยากเท่ากับเลเวลที่เราเล่นปกตินั่นแหละ ถ้าฝ่าฟันมายากขนาดไหน มันก็ฝ่าฟันไปยากขนาดนั้นเช่นกัน อ่ะ คราวนี้เดี๋ยวเรามาลองเล่นกันดีกว่าว่ายากขึ้นเป็นยังไงนะ แต่มันสนุกนะบอกเลยมันค่อนข้างจะสนุก เนื่องจากว่า มันจัดปาร์ตี้ได้ไง <laughs> อะไรที่มันออกแบบเองได้มันสนุก เนี่ยตอนเริ่มมันจะสุ่มให้อย่างนี้นะ นี่คือสาเหตุที่เราต้องอัพเลเวลกระจายกระจายนิดนึง ไม่อัพไปที่ตัวใดตัวหนึ่ง เพราะไม่งั้นน่ะ ถ้าไม่ออกคือแพ้นะ <laughs> เสร็จแล้วตรงเนี้ยก็ถ้าตัวไหนของเราเก่งเราก็พยายามเอาตัวนั้นมาลง ด้านหน้าของเราเนี่ยก็ตัวนี้ไม่เลวนะ ตัวนี้ค่อนข้างจะเก่งเช่นกัน เอาตัวนี้ลงมาก่อน กองหน้าเรา เดี๋ยวดูได้ว่าสู้ได้ไหมนะ เพราะว่าศัตรูค่อนข้างจะเก่งนะ หลังจากมาได้ประมาณ10ด่านเนี่ย เฮ้ยสู้ได้อยู่นี่ ลุมฆ่ามันเลย เจ้ามนุษย์โลกกลับไปซะ ศัตรูมีแบบบินมาด้วยนะ เจ๋งมากเลย อ่ะ เสร็จแล้วคราวนี้ก็ มีอันนี้ heal ทุกตัว 6% ทุกๆ 5 วินาทีนะ อันนี้ก็ไม่เลว อัน Magic Off นี่ก็ไม่เลวนะ แต่ว่าต้องเป็นแบบทีมที่เอาตัว support ลงเยอะหน่อย skill cooldown เร็วขึ้น 25% ค่อนข้างจะดี อันนี้ทำให้ random ขึ้นมาแล้วได้ตัวดีนะ Good Hit คือได้เป็นเลเวลแบบ2เลเวล เอา heal ทุก 5 วิก็ไม่เลวดีไหมนะ หรือว่าเอา cooldown ดีกว่า เพราะว่าเดี๋ยวตัว support เรามันต้องใช้ ถึงแม้จะยังไม่มีตัว support แต่ว่าก็ต้องมีอยู่แล้วสัก2ตัวนะ ตัว support ไม่ออกเลย ไม่เป็นไรนะ เดี๋ยวเอาตัวโจมตีเพิ่มไปนะตัวกลางนะ ตัว support มาแล้วนี่ ตัว support ตัวนี้ เอาตัวเติมเลือดนะ โอเคนี่ อันนี้คือ training เราก็กดไปเลย train 1เลเวลเนี่ยไม่ค่อยมีปัญหานะ แต่ train level 2อาจจะพลาดก็ได้แต่ลองกดให้ดู ได้เฉยเลย โอเคพอแล้วนะ เดี๋ยวพลาด ก็ทำให้เขาได้เลเวลเพิ่มนะ ไออันเมื่อกี้มันเหมือนเป็นแบบ เขาเรียกว่าอะไรอะเป็นแบบ โอกาสสุ่มขึ้นมาว่า เอ้ย คุณจะสุ่มไหมเผื่ออัพเวลอะไรเงี้ย ก็อัพดูนะ อันนี้คือ heal ตัวเอง10% เมื่อใช้ skill ไม่ค่อยดีนะ อันนี้ดีมาก อันนี้อ่านว่าอะไรไม่รู้แมทไรยอชกาเนี่ย อันนี้ดีนะ เมื่อตายเนี่ยเขาจะฟื้นขึ้นมาแล้วก็มีเลือด 40% ได้1ครั้งต่อ1 wave อันนี้เก่งมาก เอาอันนี้ พอตายแล้วเขาวิ่งออกมาใหม่ เพราะหลังๆนี่ศัตรูมันโหดมากนะ พอเราสู้ผ่าน wave ได้เสร็จเนี่ย ทุกตัวก็จะได้เติมเลือดแล้วก็กลับมาสู้ใหม่ นี่ถ้าเราไม่แบบว่ากระจายความเสี่ยงด้วยการให้ทุกตัวมีเลเวลประมาณหนึ่งอะมันจะ ลำบากมากเลยนะเพราะว่า แบบตัวนี้อ่อนไปเลยแบบแล้วมันออกมาเงี้ยก็แพ้สู้ไม่ได้เลยเนี่ยอย่างนี้เรายังพอสู้ได้นะ ตัวนี้ยังไม่ได้อ่อนมากเห็นไหมนี่เขาฟื้นมาเลยก็จะทำให้ มีโอกาสรอดมากขึ้น ต้องเอา support อีกตัวหนึ่งนะ คือ support อีกตัวหนึ่งเนี่ยจริงๆอยากได้ตัวเติมเลือดนะมันไม่ออกอ่ะมันไม่ออกก็ตามนั้นแหละ ถ้าอย่างนี้เอาตัวน้ำแข็งก็ได้นะตัวน้ำแข็งนี่ก็ไม่เลวนะตัวน้ำแข็งนี่เก่ง คราวนี้มันจะออกแต่ตัวซ้ำแล้วเพราะมันครบ6ตัวแล้วนะในสนามกูทิตก็ตัวนี้เพิ่มไปได้2เวลอันไหนได้2เวลก็พยายามเอามาก่อน ยังไม่ต้องซีเรียสมากขนาดนั้น อันนี้บวก20ตอนใกล้ตาย Berserker นะ Attack เอาอันนี้ก็ได้นะเพิ่ม Basic Attack 30จัดไป ลุยมันอึ๊บอึ๊บอึ๊บโอ้ยหัวหน้ามันเป็นรถถังว่ะ โอ้ยเจ็บ นี่ยิงน้ำแข็งน้ำแข็งมันไปอย่างเงี้ยนะ ถ้าเราแพ้ wave อะมันจะพุ่งเข้ามาชน กำแพงเรา แล้วกำแพงเราก็จะเสียเลือดก็จะ ทำให้แบบ นั่นแล้วโอ้โหไม่ไหวแล้วอันนี้คือน่าจะไม่ไหวแล้ว wave นี้เราแพ้แล้วแต่ว่ามันก็จะนับเป็นว่าผ่าน wave ไปแล้วนะเนี่ยมันจะพุ่งเข้าชนกำแพงเอื้อ กำแพงเราจะเสียเลือด อันนี้ก็ได้ up เวลนะ up มา โอ้โห มันเริ่มยากแล้วนะมันเจ็บเราต้องแบบว่าคอยทยอย up แล้วก็เปลี่ยนตัวละครหรืออะไรอย่างเงี้ย เสร็จแล้วอันนี้ก็คือได้จั่วตัวละครเพิ่ม2ครั้งได้ soul เพิ่ม25ก็คือทำให้เวลมัน up เร็วนะ อันนี้15 second from start battle ally gain 100% 15 วินาทีแรกทำให้ทุกตัวเนี่ยโจมตีแรงแล้วก็เลือดเยอะ อันนี้คือ all unit gain attack equal 3% multiply sum อ๋อ อันนี้คือทุกตัวจะได้พลังเพิ่มเท่ากับ3%ของแรงมันนะ ได้บวก2 unit ก็ไม่เลวนะ เอาอันนี้ก็ได้นะ มา เราจะได้เลือกตัวละครเพิ่มหน่อย อันนี้ถ้ามีใครตายเนี่ยเขาจะ attack เพิ่มนะ ในตัวอื่น เอาอันนี้ไหมเพิ่ม attack 7%นะ มันจะได้ฆ่าศัตรูได้ รู้สึกตีไม่เข้าเลยตีไม่ทัน ได้อัพ2เวล เอาเป็นอันนี้แล้วกันนะ attack boost ตัวนี้ได้เป็นขั้นสุดยอดเลยนะ เอามาเลยครับ life steal เอามา ตัวหน้าเราตายไวมากเลยนะ ตัวหน้าเรา เอาตัวหน้าก่อนไหมเนี่ย คือถ้าตัวหน้าไม่ตายมันจะเล่นค่อนข้างง่ายนะ skill 90 เอา ทุก 7 วิ เอา skill cooldown เร็วๆนะ โอ้ ตัวนี้อัพเยอะนะ เอามา ลด cooldown นะเป็นลด cooldown เป็นอะไรที่ค่อนข้างจะดีมากเลย อันนี้มันพอดีมันได้ จากไอ้ถ้วยอันเนี้ยนะ เลยทำให้มันอัพเวลได้ค่อนข้างจะเยอะ ตัวด้านหน้าของเราเนี่ยมันไม่แข็งแกร่งนะ เราต้องเพิ่มเขาหน่อย เพิ่มเลือด 10% สำหรับแต่ละ wave นะได้ 50% ก็ไม่เลวอ่ะจัดมาเลย แล้วก็เพิ่มได้อีกนะเพิ่มไปเลยนี่ จัดไปนี่ โอเค อย่าแพ้นะรอบนี้ ฆ่ามันให้ได้สิ นี่ตัวนี้เป็นตัวบินนะ มันจะมาถึงกองหลังเราแล้วมันค่อยลง เพราะงั้น กองหลังเราก็จะมีปัญหานิดหน่อย จะไม่ได้ยิงสนับสนุน เพราะว่ากองหลังเรามันจะต้องเสียเวลายิงไอ้พวกนี้ โอ้ตายปะเนี่ย โอ้โหดว่ะ <laughs> ยากอ่ะ ตัวหน้าเราตายไปแล้วเนี่ยฟื้นขึ้นมาแล้ว ไหวปะเนี่ย ถึงปะเนี่ยเอ้ยลูกน้องเราไอตัวเลเวลเต็มนี่เก่งอยู่นะ เอาว่ะ น่าจะรอดแล้ว wave นี้ แล้วถ้าเราสู้นานเกินไปอ่ะ มันจะขึ้น sudden death นะ ทำให้ ศัตรูเนี่ยตีแรงมากเนี่ย ตรงเนี้ย มันจะต้องรีบเคลียร์ให้ได้นะศัตรูมันจะตีแรงแล้วก็คือเราแพ้แน่นอน ได้2เวลเลยทีเดียว เอา ถ้าอย่างนี้เราต้องเอาตัวยิงสนับสนุนนะ ตัวนี้ก่อน ตัวนี้อยู่หน้ายิงสนับสนุนหน่อย อันนี้เพิ่ม cooldown ได้ มาเป็นเลเวล4เลยทีเดียวจัดไป skill damage บวก 40% นะ โอเคดีเยี่ยม ไอ้ลด cooldown เนี่ยค่อนข้างจะดีนะ ก็แนะนำว่าให้กดมา ลองใช้ดูเดี๋ยวจะรู้ว่าอันไหนดีไม่ดี โอ้ยด้านหน้าเราไหวไหมเนี่ย ด้านหน้าเราตายโอ้โหเยอะ นี่ wave 6นะเนี่ย ไม่ไหวแน่เลย คือมันมีตัวโผล่มาตีด้านหลังเราอะโอ้โห ตายแล้วแพ้แล้ว เคยตัวบินน่ะมันมาโจมตีด้านหลังเราเอื้อ <laughs> เอื้อเราก็จะได้ของมานิดๆหน่อยๆนะ <laughs> เป็นไงโหดไหม <laughs> มันนะสนุกมากเลยแล้วก็คือแบบด้วยความที่เป็นอย่างเงี้ยมันก็จะต้องไปแบบ อาจจะลองไปปรับเปลี่ยนตัวละครดูนะว่าเอ้ยตัวนี้มันท่าทางมันจะไม่ค่อย work แล้วอะไรเงี้ยมันไม่ค่อยเก่งหรือเปล่าหรือยังไง เราก็มาลองเปลี่ยนดูนะเพราะมันมีตัวละครค่อนข้างจะเยอะ โดยที่พอเปลี่ยนเราก็อย่าลืมที่จะ ลดเลเวลเขานะเดี๋ยวลองไปเล่นให้ดูอีกสักทีหนึ่งนะว่ามัน มีลุ้นไหม นี่ใช้ได้ตัวค่อนข้างจะดีเลยนะตัวนี้เก่งมากเลยเดี๋ยวอยากให้ดูนิดนึง คราวนี้ออกมาเป็นกองหน้ากองหลัง เอากองกลางอีกตัวหนึ่งไหมกองกลางนี่เอาเป็นตัวนี้ไหมเอาไปช่วยกันกันไว้ก่อนนะเพราะว่า อย่างที่บอกอะถ้ากองหน้าแตกก็คือแพ้แน่นอนนี่เขาจะยิงเป็นวงนะเดี๋ยวดู skill เขารอ นี่ skill เนี้ยมันจะ เป็นวงเนี้ยมันจะเพิ่มเลือดเราแล้วก็ damage ศัตรูนะค่อนข้างจะเก่งเลยทีเดียวตัวเนี้ย นี่นะ ทำให้เพื่อนเราตายยากแล้วก็ศัตรูก็ยังจะเจ็บด้วยตัวนี้ก็เก่งนะรอบเมื่อกี้ไม่ออกนะมาแล้วรอบนี้ มาเขาเรียกว่า มาแก้ไขตัวนี้ก็เก่งนะเอาตัวนี้ก็ได้นี่ตัวถึกๆหมดเลย3ตัวนะ แต่เดี๋ยวเวฟหลังๆมันจะบินเข้ามาด้วย อันนี้คือ ไม่ค่อยดีนะอันนี้คือถ้าเกิดแรงต่ำสุดเนี่ยยังมีชีวิตอยู่เพื่อนที่เหลือจะแบบเพิ่มพลังไม่เอาเด เอาอะไรที่มันดูมีประโยชน์หน่อย 30% attack อ๋อโอเคอันนี้ดี เพิ่มพลังโจมตีให้ทุกตัวได้ เนี่ยแล้วพอระหว่างที่เขาสู้อยู่เงี้ยเขาก็ช่วยฮีลเพื่อนได้เพื่อนก็ไม่ตายแถม damage ศัตรูด้วยเก่ง ไหวปะเนี่ยนายไหวปะเนี่ยอย่าเพิ่งตาย เติมเลือดหน่อยเติมเลือดหนีหน่อย รอดแล้วรอดแล้ว ทุบมันทุบมันทุบมันโอ๊ยโอ๊ยจะตายแล้วโอ้โหแพ้ละ ตัว support เนี่ยอย่างที่บอกกองหน้าแพ้ปุ๊บมันสู้ไม่ได้นะเพราะงั้นมันจะต้อง Ascension นะได้ตัวนี้มา ถ้าเพื่อนตายตัวนึงอันนี้ดีมากเลยนะ Pillar Trap อันนี้มันทำให้มีการโจมตีแบบเป็น เสาหินพุ่งออกมา มันเหมือนเพิ่มจังหวะในการโจมตีเขาได้เลเวลมานะเมื่อกี้ อันนี้น่าจะดีนะบวก 50% Heal a Shield ให้กับเพื่อนอันนี้เหมาะกับตัวเขา ต้องอีกตัวหนึ่งก่อนนะเอาตัวหนามไหมล่ะตัวหนามมาดูกันว่าตัวหนามเก่งแค่ไหนนะเสร็จแล้วก็อัพพลังให้ตัวด้านหน้าด้วยเดี๋ยวตายไว cooldown เอานี่เอายิงแรงขึ้นแบบว่าเพิ่มระยะรัศมีการยิงนะ โอ้โหมันเจ็บมากเลยนะเนี่ยเนี่ยเห็นไหมมันจะมีกิ้งมาแล้วมันจะดันศัตรูด้วยซึ่งการดันศัตรูอันเนี้ยมันจะทำให้ศัตรูมีโอกาสที่จะเดินไม่ถึงตัวเราโอ้โหไม่ไหวแล้วแพ้แล้วโอ้โหทำไมมันโหดจังเลยเนี่ย ไม่จริง โอ้โหแพ้ตั้งแต่คือโอ้โหจะแพ้ละ เวลาได้ buff เนี่ย ตัวอื่นจะได้ attack speed เพิ่ม 5% 50%นะ 5 วิ ถ้าเพื่อนตายเนี่ยจะระเบิด อันนี้คือบวก 40 skill เปอร์เซ็นต์ damage โอ้โห โอ้โห ไม่ไหวเลยนะเนี่ย มันโหดมากเลยนะ อ่ะ อัพตัวนี้ก่อนตัวนี้เก่ง เพิ่ม attack เพิ่ม HP หลังจากฆ่าศัตรูนะ เอา เพิ่มนี่ เพิ่มขยายร่าง 50%นะ แบบว่านานขึ้น นี่ เพิ่มไป กองหน้าเราอย่าตายสิ ตายแล้วฟื้นดีกว่ามาเนี่ย อันนี้ก็ได้นะ สองอันนี้จริงๆเอามาคู่กันเลย อันนี้คือพอใกล้ตายเขาจะเติมเลือดหมดนะ เอากองหน้าก่อนนะ กองหน้าห้ามตาย รู้สึกกองหน้าเราตายเร็วมากเลยเห็นไหมไอตัวพวกนี้มันยิงเรา เนี่ย อันนี้เห็นมาก้อนหิมะมันจะดันศัตรูไปนะ เนี่ยโอ้ยมันยิงกองหลังเรากองหน้าเราก็โอ้เจ็บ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  เอื้อแพ้ละเอื้อ ไปได้น้อยกว่าเมื่อกี้ โหดจัด <laughs> โอเคไม่เป็นไรก็ เล่นให้ดูนะอ่ะ น่าจะถูกใจใครหลายๆคนเหมือนกันก็แล้วเดี๋ยวมีตัวเก่งๆหรืออะไรยังไงก็ไว้จะมาแนะนำให้ดูอีกนะเกมเขาค่อนข้างจะดีนะ แล้วไว้มาเจอกันใหม่คราวหน้านะสำหรับวันนี้ก็ goodbye thank you teacher.